ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจและวิเคราะห์รถยนต์ล่าสุดอย่างละเอียด เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสเปค ฟีเจอร์และการแสดงผลของรถแต่ละคันในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota RAV4 2026 ที่มีการพัฒนารูปแบบและเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจจาก Toyota ซึ่งจะเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่น่าจับตามองในปีหน้า Toyota RAV4 2026 เป็นการพัฒนาใหม่ของรุ่นที่ 6 ซึ่งจะมีการปรับโฉมใหม่อย่างเต็มรูปแบบ โดยคาดว่าจะมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้น ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอก spy shot ที่หลุดออกมาชี้ให้เห็นว่า RAV4 2026 จะมีดีไซน์ที่แข็งแกร่งและดูบึกบึนมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ส่วนหน้าของรถดูจะมีความดุดันมากขึ้นด้วยไฟหน้ารูปทรงสี่เหลี่ยมและกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงกันชนด้านล่างที่มีดีไซน์โดดเด่น รถคันนี้ยังคงให้ความสำคัญกับฟังก์ชันการใช้งานด้วยรูปร่างที่ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ขณะที่ท้ายรถจะมาพร้อมไฟท้ายแบบแยกส่วนและเสาหลังที่ตั้งตรง เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรูปลักษณ์ของรถ ในส่วนของเครื่องยนต์โตโยต้าตั้งเป้าที่จะเพิ่มความสำคัญกับระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดใน RAV4 2026 โดยรุ่นมาตรฐานคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 4 สูบที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว โดยรวมแล้วว่าจะสามารถให้กำลังสูงสุดได้ประมาณ 225 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อเพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกไปผจญภัยในธรรมชาติ สำหรับรุ่นไฮบริดคาดว่าจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงให้ดีขึ้น ในขณะที่รุ่นพลักอินไฮบริดคาดว่าจะมีกำลังสูงสุด 302 แรงม้า และระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้าราว 42 ไมล์ ภายในห้องโดยสาร RAV4 2026 คาดว่าจะมีการออกแบบใหม่ที่ทันสมัยและเน้นความสะดวกสบาย คาดว่าคอนโซลกลางจะรองรับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้การใช้งานง่ายและเชื่อมต่อได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ข้อมูลเกี่ยวกับการตกแต่งภายในยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเต็มที่ แต่คาดว่า RAV4 จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่ทันสมัย รวมถึงระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายเพื่อให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายที่สุด ห้องโดยสารยังคาดว่าจะมีวัสดุคุณภาพสูงและมีพื้นที่สำหรับผู้โดยสารมากขึ้น นอกจากนี้โตโยต้าจะยังคงให้ความสำคัญกับการให้ความปลอดภัยสูงสุด โดยระบบ Toyota Safety Sense 3.0 คาดว่าจะเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นซึ่งจะมาพร้อมฟีเจอร์ช่วยขับขี่เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ด้านเทคโนโลยี RAV4 2026 คาดว่าจะมาพร้อมกับระบบมัลติมีเดียที่มีความทันสมัยและรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น Apple CarPlay Android Auto และแอปพลิเคชันของ Toyota เองเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อและเพลิดเพลินกับการเดินทางได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังคาดว่ารถคันนี้จะมาพร้อมกับระบบจดจำเสียงและฟีเจอร์อัจฉริยะอื่นๆ เพื่อให้การใช้งานสะดวกและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ในด้านของราคา Toyota RAV4 2026 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 30,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดรถยนต์ขนาดกระทัดรัด ถึงแม้ว่าราคาจะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ราคานี้คาดว่าจะตรงกับราคาเริ่มต้นของรุ่นปัจจุบัน ในส่วนขององค์การวางจำหน่าย Toyota วางแผนที่จะเปิดตัว RAV4 2026 ในปลายปี 2025 และคาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงต้นปี 2026 ซึ่งหมายความว่าคุณจะสามารถพบกับ Toyota RAV4 รุ่นใหม่ได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศในปี 2026 นี้ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่มีทั้งความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ดี หรือหากคุณต้องการรถยนต์ที่สามารถตอบโจทย์การผจญภัยในทุกๆวัน RAV4 2026 น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม หากคุณสนใจในรถยนต์และต้องการรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการรีวิวรถจาก FH Auto Review อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆพร้อมทั้งการวิเคราะห์อย่างละเอียดจากทีมงานของเรา ขอบคุณที่รับชมและหวังว่าจะได้พบกับคุณในวิดีโอต่อไป